คลิปด้านบนนี้เนี่ยนิกใช้เวลาเกือบทั้งวันในการหาคำตอบเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระจกในคลิป เพราะดูเหมือนกับว่ามันจะอยู่กันคนละโลกกับความเป็นจริง ในคลิปวิดีโอด้านบนนี้นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าตอนเริ่มต้นคลิปเนี่ยกระจกสะท้อนไปที่หน้าต่างด้านนอก แล้วก็จะมีละอองหิมะตกอยู่ที่ด้านนอกของหน้าต่าง เห็นไหมครับ แต่ว่าเมื่อกล้องถูกแพนออกไปที่หน้าต่างของจริง กลับไม่มีหิมะตกเหมือนกับในกระจกทำให้หลายคนงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ แล้วก็คิดว่านี่อาจจะเป็น glitch in matrix หรือว่าเป็นความผิดพลาดความบั๊กบางอย่างของโลกใบนี้ แต่จากการที่นิกนั่งคิดอยู่ทั้งวันนะครับ มันมีทฤษฎีบางอย่างที่พอจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ กระจกเนี่ยสะท้อนไปที่หน้าต่างในคนละมุมมองกับที่กล้องถูกถืออยู่ ช่วงเวลาในคลิปนั้นเป็นช่วงเวลาของฤดูหนาวที่หิมะเนี่ยหยุดตกแล้ว สังเกตจากคนในคลิปนะครับที่เขาใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็ด้านนอกหน้าต่างเนี่ยก็มีหิมะตกค้างอยู่บนถนนให้เห็น มุมมองที่กระจกสะท้อนเนี่ยก็คือบริเวณด้านหลังที่ไม่ปรากฏในกล้อง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตามธรรมชาติเมื่อหิมะหยุดตก ก็จะมีคนที่กำจัดหิมะที่ค้างอยู่บนหลังคา ซึ่งสิ่งที่มองเห็นผ่านมุมมองของกระจกเนี่ยอาจเป็นวิธีการกำจัดหิมะที่ค้างอยู่บนหลังคา โดยใช้วิธีที่เรียกว่า Steam Snow Removal ซึ่งทำให้เกิดละอองหิมะที่ค้างจากบนหลังคาเนี่ยตกลงมา เป็นจังหวะที่หลอกตาเราได้พอดีครับ